สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเส้นทางศรัทธา วันนี้เราจะพาเดินสำรวจความเชื่อ ความศรัทธา และสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังผ้าเหลือง ในตอนนี้คุณเคยไปวัดที่เหมือนห้างไหม ที่จอดรถ วี ไอ พี ร้านกาแฟ โซนขายของที่ระลึกใหญ่กว่ากุฏิ เราจะถอดแว่นโลกสวยออก แล้วสวมแว่นแห่งความจริงแบบ เอช ดี โฟร์ เค ซูมได้ถึงรูขุมขน เพื่อถามคำถามที่เราเก็บไว้ในใจ เมื่อวัดกลายเป็นที่หาเงินของใครบางคน แล้วเราจะยังศรัทธากันอยู่ไหม ศรัทธาและความเป็นจริงในสังคมไทยที่บางครั้งก็แยกกันไม่ออก วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะแทงใจดำใครหลายคน ศรัทธาออเดอร์ครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า วัดที่เราเคยเข้าตั้งแต่เด็ก ภาพจำของความสงบ สถานที่ขัดเกลาจิตใจ ทุกวันนี้ยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่า เส้นทางศรัทธา ขอให้ช่องนี้เป็นพื้นที่สำหรับคิด ไม่ใช่พื้นที่ตัดสิน แต่ถ้าได้ข้อสรุปบางอย่าง เราจะได้คิดด้วยปัญญา ไม่ใช่อารมณ์ ก่อนอื่นเลย เราผ่านยุคที่ข่าวฉาวเกี่ยวกับวัด ไม่ใช่เรื่องหายากอีกต่อไป ข่าวพวกนี้ทำให้คนหลายคนสับสน จะรักต่อไปหรือจะเลิก จะปิดหูปิดตาหรือจะเปิดปัญญา วันนี้เราจะเดินทางผ่านภาพทั้งสองด้าน ด้านที่สวยงามและด้านที่เปื้อนคราบ เพื่อให้ได้เห็นภาพรวมใหญ่ แล้วเลือกเดินต่ออย่างมีสติ จาก “พุทธสถาน” สู่ “พุทธพาณิชย์” ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ วัดดังๆ หลายแห่งในบ้านเราตอนนี้เป็นอย่างไร สิ่งแรกที่คุณเห็นคืออะไร ผมว่าไม่ใช่โบสถ์หรือวิหารที่เรียบง่ายสงบงาม แต่เป็นลานจอดรถขนาดใหญ่ที่เก็บค่าบริการ ร้านขายวัตถุมงคลที่เรียงรายราวกับตลาดนัด ตู้บริจาคที่ตั้งอยู่ทุกหัวมุม หรือแม้กระทั่งโบสถ์ใหญ่โต อลังการดาวล้านดวงไปเพื่ออะไร พระพุทธเจ้าเคยสอนให้เรายึดติดกับอิฐหินปูนทราย หรือสอนให้เราปล่อยวาง คำตอบคือ เพื่อเป็นแลนด์มาร์คครับ โบสถ์หรือวิหารใหญ่โตคือแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวชั้นดี เป็นจุดเช็คอินที่ต้องมาให้ได้ เหมือนเป็นสถาปัตยกรรมที่ขับเคลื่อนด้วย Ecotecture ที่ประกาศศักดาว่าวัดนี้ไม่ธรรมดา ยิ่งใหญ่ ยิ่งอลังการ ยิ่งดึงคน ยิ่งดึงเงินบริจาค มันคือสมการง่ายๆในธุรกิจแห่งศรัทธา หรือเพื่อเป็นเครื่องมือระดมทุนชั้นยอด เคยเห็นโครงการก่อสร้างพันล้านหมื่นล้านของวัดไหมครับ การสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือการสร้างเรื่องราวให้คนอยากร่วมบุญ มันเป็นโปรเจกต์ที่ไม่รู้จบ พอสร้างโบสถ์เสร็จก็ต้องสร้างกำแพงแก้วต่อ พอกำแพงเสร็จก็ต้องสร้างรูปนาคาที่ใหญ่ที่สุดในโลกต่อ เงินบริจาคก็จะหมุนเวียนเข้ามาไม่รู้จบ กลายเป็นวงจรที่หล่อเลี้ยงวัดในฐานะองค์กร ไม่ใช่ในฐานะสถานที่ปฏิบัติธรรม หรือเพื่อสร้างความขลังแบบสำเร็จรูป ในยุคที่เราต้องการอะไรที่รวดเร็วทันใจศรัทธาก็เช่นกัน การได้เห็นโบสถ์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา มันทำให้เรารู้สึกว้าว รู้สึกขลังได้ง่ายกว่าการต้องไปนั่งสมาธิ อ่านพระไตรปิฎกเป็นวันๆ มันคือความศรัทธาแบบ Instant Noodle แค่เดินเข้าไปเห็นความใหญ่โต ก็รู้สึกเหมือนได้บุญมหาศาลแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้ขัดเกลากิเลสในใจแม้แต่น้อย ความเชื่อและความศรัทธาในวัดดัง ๆ เหล่านี้ จึงเปลี่ยนรูปแบบไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่การไปวัดเพื่อลดแต่อัตตา แต่กลายเป็นการไปเติมความอยากได้ใคร่มีของเรา เราไม่ได้ไปวัดเพื่อขอให้เราปล่อยวางได้ แต่เราไปบนว่าขอให้ได้ในสิ่งที่อยากได้ทำบุญ หนึ่งร้อย บาท ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถวายสังฆทานชุดใหญ่ ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง ปล่อยนกปล่อยปลา ขอให้หมดเคราะห์หมดโศก มันกลายเป็นการลงทุนทางจิตวิญญาณที่เราคาดหวังผลตอบแทนที่คุ้มค่า ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับวัดกลายเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ให้บริการกับลูกค้า เราจ่ายเงินทำบุญ และคาดหวังว่าจะได้รับพรหรือความสำเร็จเป็นการตอบแทน หากไม่ได้ผล เราก็แค่เปลี่ยนไปวัดอื่นที่ศักดิ์สิทธิ์กว่า หรือให้หวยแม่นกว่า แล้วเราจะทำอย่างไร จะให้เราเลิกเชื่อ เลิกศรัทธาไปเลยหรืออย่างไร คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเลิกเชื่อ แต่อยู่ที่การเปลี่ยนที่ตั้งของศรัทธา บางทีแทนที่เราจะไปแสวงหาความยิ่งใหญ่จากอิฐปูนภายนอก เราอาจจะต้องกลับมาสร้างโบสถ์ในใจของเราเอง โบสถ์ที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวในการสร้าง แต่ต้องอาศัยสติเป็นเสาเอก อาศัยปัญญาเป็นหลังคา และอาศัยความเมตตาเป็นเครื่องประดับ บางทีการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ใช่การบริจาคเงินสร้างโบสถ์หลังใหญ่ แต่คือการสละความโกรธให้กับคนที่ทำให้เราเจ็บใจ คือการสละเวลาของเราไปดูแลพ่อแม่ หรือคือการสละอัตตาของตัวเองและรับฟังผู้อื่น แก่นแท้ของศาสนาไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่ของโบสถ์ ความโด่งดังของพระ หรือจำนวนเงินบริจาค แต่อยู่ที่ว่าคำสอนนั้นสามารถทำให้เราลดความเห็นแก่ตัวลงได้ไหม ทำให้เรามีความทุกข์น้อยลงหรือเปล่า เพราะถ้าคำตอบคือไม่ ต่อให้โบสถ์นั้นจะสร้างด้วยทองคำทั้งหลัง มันก็อาจเป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แต่ไม่ใช่สถานที่แห่งการดับทุกข์อีกต่อไป และเมื่อวัดกลายเป็นพื้นที่ของใครบางคน ไม่ใช่ของพุทธศาสนิกชนทุกคน เมื่อผ้าเหลืองที่ควรจะเป็นสัญลักษณ์แห่งการละซึ่งกิเลส กลายเป็นเครื่องมือหากินกับความศรัทธา คำถามคือ เราจะยังศรัทธากันอยู่ไหม เราจะยังทำบุญใส่บาตรกันต่อไปหรือเปล่า เอาล่ะครับทุกคน เมื่อครู่เราคุยกันเรื่องพุทธพาณิชย์ เรื่องการทำบุญที่บางครั้งเหมือนการซื้อบริการศาสนาไปแล้ว แต่คราวนี้ผมอยากชวนทุกคนถอดหูฟังความสวยหรูออกไปก่อน แล้วลองฟังเสียงจริง ๆ ของข่าวที่มันกำลังกัดกินศรัทธาเราทีละน้อย เพราะถ้าพูดตรงๆปัญหาวัดสร้างโบสถ์ใหญ่โต สร้างแลนด์มาร์คอลังการ อันนั้นมันยังพอทำใจได้บ้างนะครับ เราอาจมองว่าก็ยังมีคนได้เที่ยวได้กินได้ใช้เงินในท้องถิ่น แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่ามากก็คือ เมื่อคนที่สังคมเรียกว่าผู้ทรงศีล กลายเป็นผู้ต้องหา และมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่มันเกิดขึ้นแทบจะทุกปี ทุกเดือน จนเราชักจะมาหมุก มาชาไปแล้วด้วยซ้ำ ลองนึกภาพสิครับ ทุกเช้าเราตื่นมาใส่บาตร เราคุกเข่าลงกับพื้น ยื่นของทั้งอาหารน้ำดื่ม หรือแม้แต่เงินปัจจัยเล็กๆ น้อยๆให้พระสงฆ์ เราเชื่อว่านั่นคือการสร้างบุญ สร้างกุศล แต่พอเปิดทีวีตอนค่ำกลับเห็นข่าวว่า เงินที่เราใส่ลงไปในบาตรนั้น มันไม่ได้ไปซ่อมศาลา ไม่ได้ไปบูรณะโบสถ์แต่มันถูกถอนออกจากบัญชีไปหมุนในวงพนันออนไลน์ หรือไปจ่ายค่าที่พักหรูให้กับสีกาคนสนิทของเจ้าอาวาส มันช็อกไหมครับ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมข่าวลักษณะนี้ ถึงทำให้ศรัทธาของผู้คนสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง กว่าข่าวการเมือง ข่าวโกงกิน หรือแม้แต่ข่าวดาราฉาว เพราะคนที่ใส่ผ้าเหลือง เขาไม่ได้เป็นเพียงบุคคล แต่เขาเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่สูงกว่ามนุษย์ธรรมดา เป็นตัวแทนของพระธรรม พระพุทธเจ้า ในสายตาญาติโยมทั้งหลาย พอภาพพังลง มันเลยเหมือนกับศรัทธาของเราถูกเผาไปพร้อมๆกัน กรณีล่าสุดที่เป็นข่าวใหญ่ วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม หลายสื่อรายงานว่ามีการสอบสวนเส้นทางการเงิน ที่เชื่อมโยงกับการยักยอกเงินวัด มูลค่าหลายร้อยล้านบาท ตัวเลขที่หลุดออกมาคือประมาณ สามร้อย ล้านบาทนะครับ และที่ทำให้ชาวบ้านโกรธมาก ไม่ใช่แค่จำนวนเงิน แต่คือการที่เงินบางส่วนถูกนำไปเล่นพนันออนไลน์ และถูกใช้เพื่อเลี้ยงดูสีกาคนสนิทของเจ้าอาวาส เรื่องนี้ทำให้ชุมชนรอบวัดถึงกับสั่นสะเทือน เพราะนี่คือวัดใหญ่ วัดที่มีชื่อเสียง เป็นศูนย์รวมศรัทธาของทั้งจังหวัด แต่กลับกลายเป็นพาดหัวข่าวในเชิงอื้อฉาว ลองคิดตามนะครับ สามร้อย ล้าน มันไม่ใช่เงินจากหวย มันไม่ใช่เงินจากธุรกิจ แต่เป็นเงินจากการศรัทธาของผู้คน ที่มานั่งพับเพียบ ยกมือไหว้ ทำบุญทีละร้อย ทีละพัน ทีละหมื่น และพอมันถูกเอาไปใช้เพื่อการพนัน นั่นแหละครับ มันถึงกลายเป็นการแทงใจดำที่สุด และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก ถ้าใครจำได้ ก่อนหน้านี้ก็มีคดีที่ดังไปทั่วประเทศ อย่างคดีเงินทอนวัด ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ที่เจ้าหน้าที่รัฐ และพระบางรูปพัวพันกับการเบิกงบอุดหนุนวัด แล้วนำเงินบางส่วนไปหาประโยชน์ส่วนตัว เรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของพระรูปเดียว แต่มันแสดงให้เห็นว่าระบบการตรวจสอบ การจัดการเงินของวัดมันเปราะบางมาก และพร้อมจะถูกแสวงหาประโยชน์ได้เสมอ ถ้าเรื่องนี้ยังไม่สะเทือนใจพอ ผมขอหยิบอีกตัวอย่างหนึ่ง อดีตพระเณรคำที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพระดัง มีลูกศิษย์ลูกหาตามเป็นหมื่น มีข่าวว่ามีเครื่องบินส่วนตัว ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยเกินกว่าสมณเพศ และสุดท้ายถูกพิพากษาในคดีฉ้อโกง ฟอกเงิน รวมถึงข้อหาที่ร้ายแรงอื่น ๆ อีกมากมาย กรณีนี้ทำให้ทั้งสังคมตาสว่างว่าศรัทธาถ้าไม่มีระบบตรวจสอบที่ดี มันสามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือหลอกลวงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผมจะบอกตรงๆนะครับ ข่าวพวกนี้มันไม่ใช่แค่การทำให้พระบางรูปเสียชื่อเสียง แต่มันพังความเชื่อมั่นของวัดที่ดีๆ ไปด้วย ตัวอย่างเช่น วัดเล็กๆ ในโคราช ที่เจ้าอาวาสท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด แต่พอข่าวพระดังฉาวออกมา คนก็ไม่ไปทำบุญเลย จากวันละหลายพันคน เหลือไม่ถึงร้อยศรัทธามันเหมือนเชื้อเพลิงครับ เมื่อใครบางคนเอาไปเผาทิ้ง คนอื่นก็หมดไฟไปด้วย คำถามคือ แล้วเราจะยังทำบุญใส่บาตรกันอยู่ไหม คำถามนี้มันไม่ง่ายนะครับ เพราะสำหรับบางคน การทำบุญคือการเชื่อมโยงกับครอบครัว เป็นการนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่สอนมาให้ใส่บาตรทุกเช้าเถอะลูกจะได้เจริญรุ่งเรือง แต่พอเห็นข่าวเจ้าอาวาสถูกจับเรื่องการพนัน มันก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่า บุญที่เราทำมันกลายเป็นทุนให้เขาไปนั่งเล่นไพ่หรือเปล่า แต่ผมอยากย้ำตรงนี้ให้ชัดๆนะครับ สิ่งที่เราต้องแยกให้ออกคือ ศาสนาไม่เท่ากับบุคคล ศาสนาคือหลักคำสอน คือธรรมะ ส่วนบุคคลไม่ว่าจะห่มผ้าเหลืองหรือสวมสูทก็คือมนุษย์ที่มีทั้งดีและเลวปะปนกันไป การเห็นพระทำผิด ไม่ได้หมายความว่าธรรมะผิด แต่หมายความว่าเราต้องมองให้ทะลุว่าจะวางศรัทธาไว้ที่ไหน เพราะถ้าเราเลิกศรัทธาธรรมะ เพียงเพราะพระบางรูปทำผิด เท่ากับว่าเรายกชัยชนะให้คนผิดไปเลย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่ควรปิดตาแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นต่อความจริง เมื่อพระทำผิดต้องถูกตรวจสอบ เมื่อเจ้าอาวาสพัวพันกับการโกงกิน ต้องถูกดำเนินคดี เหมือนกับประชาชนทั่วไป เพราะความศักดิ์สิทธิ์ของผ้าเหลืองไม่ได้เป็นเกราะป้องกันกฎหมาย แต่ปัญหาคือสังคมไทยเรามักจะปฏิบัติกับพระเหมือนอยู่เหนือกฎหมาย บางคนยังคิดว่าอย่าไปจับพระเลย เดี๋ยวเป็นบาป เดี๋ยวนะครับ ถ้าพระทุจริตโกงกิน มันไม่ใช่บาปของไปจับหรอก แต่มันเป็นบาปของพระคนนั้นเองต่างหาก และนั่นคือสิ่งที่เราต้องตื่น เพราะถ้าไม่ตื่นศรัทธาที่เรามีก็จะเป็นเชื้อเพลิงให้ใครบางคน เอาไปแลกกับความสุขส่วนตัวบนเตียงหรูหรือโต๊ะพนัน แล้วเราจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือครับ และคำถามต่อไปที่ผมอยากจะถามผู้ฟังให้ชวนคิดครับศรัทธาที่แท้จริงคืออะไร หลังจากที่เราเห็นข่าวต่างๆ ความเสื่อมทรามในวงการสงฆ์ เห็นพระที่ควรเป็นผู้ทรงศีล กลับกลายเป็นผู้ต้องหา เห็นเงินบริจาคถูกยักยอก เห็นโครงการก่อสร้างยักษ์ใหญ่ที่เหมือนจะไม่รู้จบ บางครั้งก็ดูแล้วเหมือนจะไม่รู้จบจริง ๆ บางครั้งก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่า แล้วเราควรทำอย่างไรต่อไป เลิกเข้าวัด เลิกทำบุญไปเลย หรือหันหลังให้ศาสนา หลายคนคงรู้สึกอยากทำแบบนั้นจริง ๆ เพราะความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังมันแรงมาก แต่ผมเชื่อว่าการเลิกทั้งหมดอาจไม่ใช่คำตอบสุดท้ายหรอกครับ สิ่งสำคัญกว่าคือ เราต้องกลับมาทบทวนใหม่ว่าศรัทธาที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ และการทำบุญมันหมายถึงอะไร ศรัทธาในทางพุทธศาสนา ไม่ใช่การเชื่ออย่างงมงาย ไม่ใช่เชื่อใครก็ได้ ที่ห่มจีวรและพูดอะไรเราก็ต้องพนมมือทันที แต่เป็นความเชื่อที่ต้องมาพร้อมกับปัญญาและเหตุผล เราเชื่อในคำสอนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ใช่เชื่อเพราะผู้พูดห่มผ้าเหลือง ศรัทธาที่แท้จริง คือศรัทธาในธรรมะ ไม่ใช่ศรัทธาในบุคคล เราต้องแยกให้ชัดนะครับ ระหว่างศาสนากับพระ ศาสนาคือหลักคำสอน แต่พระคือมนุษย์ปุถุชนที่พยายามเดินตามคำสอน ซึ่งมนุษย์ย่อมผิดพลาดได้ แต่คำสอนไม่เคยผิด พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเล่นการพนัน ไม่ได้สอนให้เราโกงกินเงินวัด และไม่ได้สอนให้เราสร้างโบสถ์ใหญ่โตเกินความจำเป็น แต่สอนให้เราละกิเลส รู้จักพอ และพัฒนาจิตใจให้สงบ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องการทำบุญ หลายคนก็มักจะนึกถึงการใส่บาตรตอนเช้า การถวายสังฆทาน หรือการบริจาคเงินสร้างโบสถ์ แต่จริง ๆ แล้วการทำบุญไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเงินเลยนะครับ การรักษาศีลห้าคือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดในกาม ไม่พูดโกหก และไม่เสพของมึนเมา แค่นี้ก็ถือว่าทำบุญแล้ว เพราะเรากำลังสร้างความปลอดภัยให้สังคม การช่วยเหลือสังคม การช่วยเหลือเพื่อนบ้าน การปลอบใจคนที่ทุกข์ใจ การยกย่องคนที่ทำความดี สิ่งเหล่านี้ก็เป็นบุญทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า เจตนาคือรากฐานของบุญ ถ้าเราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ บุญย่อมเกิดขึ้น แม้จะไม่มีเงินเลยก็ตาม ลองคิดดูสิครับ สมมุติว่าเรามีเงิน หนึ่งพัน บาท เราเลือกเอาไปบริจาคสร้างเจดีย์ทองคำสูงตระหง่านในวัดใหญ่ เงินก้อนนั้นก็แค่กลายเป็นก้อนอิฐก้อนเล็ก ๆ ที่แทบไม่ใครเห็น แต่ถ้าเราเอาเงินพันบาทนั้นไปซื้ออาหารให้เด็กกำพร้า ไปช่วยค่ารักษาพยาบาลคนป่วยยากไร้ หรือไปซื้อนมให้เด็กที่ขาดสารอาหาร เงินพันบาทนั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้จริง ๆ แบบนี้ไม่ดีกว่าหรือครับ สิ่งที่น่ากลัวคือ วัดดังๆ หลายแห่ง กลายเป็นเหมือนบริษัทขนาดใหญ่ มีระบบการเงิน มีผู้บริหาร มีโครงการก่อสร้างไม่รู้จบ และตามต่อจากนั้นก็ยังมีสปอนเซอร์รายใหญ่ที่หวังผลตอบแทนในรูปแบบอื่น เช่นการจารึกชื่อ การได้เกียรติยศ บางครั้งดูแล้วก็ไม่ต่างจากการซื้อโฆษณาในสนามฟุตบอล แต่เปลี่ยนจากโลโก้บริษัทเป็นชื่อสกุลที่ถูกสลักไว้บนศาลา และถ้าพูดกันตรงๆ กลไกการเงินในวัดสมัยนี้มันก็ซับซ้อน บางแห่งมีทั้งบัญชีวัด บัญชีโครงการ บัญชีกองทุน แต่ก็ยังมีหลายวัดที่เงินบริจาคไหลเข้าบัญชีชื่อเจ้าอาวาสส่วนตัว ซึ่งตรงนี้เป็นคำถามที่สังคมควรถามดัง ๆ ว่าทำไมบัญชีรับเงินไม่ใช่ชื่อวัด ทำไมไม่มีคณะกรรมการตรวจสอบ ทำไมการก่อสร้างบางโครงการถึงไม่เคยเสร็จสิ้นสักที ทั้งที่ระดมทุนมาหลายสิบปีแล้ว เรายังต้องไม่ลืมว่าการทำบุญก็เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาของผู้ศรัทธาด้วย หลายครั้งเราให้เพราะอยากได้ความสบายใจทันที ให้แล้วรู้สึกว่าลูกจะสอบติด ให้แล้วเชื่อว่าหวยจะออก ให้แล้วรู้สึกว่าชีวิตปลอดภัยขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าศรัทธาเชิงธุรกรรม คือเหมือนทำสัญญาแลกเปลี่ยนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เส้นทางศรัทธาเชื่อว่าในปัจจุบันยังคงมีพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่จริง ๆ ครับ และนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องช่วยกันรักษาไว้ แต่คำถามคือ แล้วเราจะทำอย่างไรไม่ให้ท่านเหล่านั้นหลงไปกับกิเลสที่เรียกว่าเงิน หรือถูกผลักดันให้เดินออกนอกเส้นทางเพราะแรงกดดันรอบข้าง เพราะต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของพระเท่านั้นที่ถูกทดสอบ แม้แต่ญาติโยมเองก็มีแรงกดดันทางสังคมเช่นกัน ถ้าคนรอบข้างทำเราก็ทำบ้างเพื่อไม่ให้ดูแตกต่าง หรือบางครั้งเราทำบุญใหญ่เพื่อโชว์สถานะ เช่นการถ่ายรูปโชว์เช็คบริจาค หนึ่ง ล้านบาทลงโซเชียล สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องผิด แต่เราควรถามตัวเองเสมอว่า เราทำด้วยใจ หรือเราทำเพราะอยากโชว์กันแน่ คำตอบของผมก็คือ เราไม่จำเป็นต้องเลิกทำบุญ แต่เราควรฉลาดขึ้นทำบุญด้วยปัญญา ตรวจสอบได้ โปร่งใส ถ้าเราจะโอนเงินบริจาค ควรดูว่าบัญชีเป็นชื่อวัดหรือมูลนิธิ ไม่ใช่บัญชีบุคคล ควรมีใบเสร็จ ควรมีรายงานความคืบหน้า ควรมีคณะกรรมการตรวจสอบ ถ้าโครงการไม่มีแผนชัดเจน ไม่มีเส้นตายการก่อสร้าง ระดมทุนอย่างเดียวไม่มีวันเสร็จ เราก็ควรถามให้ชัดก่อน และถ้าเราเจอพฤติกรรมที่น่าสงสัย เราก็สามารถร้องเรียนได้จริง ๆ ปปช มีสายด่วน หนึ่งสองศูนย์ห้า และเว็บไซต์ให้แจ้งเรื่องได้ หรือแม้แต่ ดี เอส ไอ ก็รับตรวจสอบเรื่องเงินทอนวัด ถ้าเราไม่กล้าเปิดโปง คนที่โกงศรัทธาก็จะยิ่งได้ใจ ผมขออนุญาตเสียดสีนิดนึงนะครับ ลองนึกภาพว่าอนาคตวัดบางแห่งอาจจะทำสปอตโฆษณาเหมือนห้างสรรพสินค้า มาเลยวันนี้บุญแพ็กเกจใหม่ใส่บาตรแบบ วี ไอ พี พระมาส่งถึงรถ สแกน คิว อาร์ โอน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับของที่ระลึกศักดิ์สิทธิ์ฟรี ฟังดูขำ แต่เอาเข้าจริงก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริง ถ้าเราไม่ใช้ปัญญากำกับศรัทธา
สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้อย่างหนึ่งครับว่าศรัทธาที่แท้จริง คือความเชื่อมั่นในความดี ไม่ใช่ความเชื่อในตัวบุคคล บุญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่เจตนาและความโปร่งใสของผู้รับ การที่เรายังทำบุญอยู่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่เราควรเลือกให้ถูกที่ถูกทาง และใช้สติปัญญา ไม่ให้ใครมาหากินบนหลังคาศรัทธาของเราได้อีก แล้วเราจะเดินไปทางไหนต่อ นี่แหละครับ คือคำถามใหญ่ที่ผมอยากทิ้งไว้ในใจของทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ เราจะเลิกเข้าวัดไหม เลิกใส่บาตรไหม หรือเลิกศรัทธาไปเลยไหม ผมว่าคำตอบมันคงไม่จำเป็นต้องสุดโต่งขนาดนั้นหรอกครับ สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เราจะเรียนรู้ที่จะศรัทธาอย่างมีสติได้ยังไง ผมอยากย้ำชัดๆว่าผมไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเลิกศรัทธาในพระพุทธศาสนา ไม่เลยครับ แต่สิ่งที่ผมอยากชวนคิดคือ อย่าให้ความศรัทธาของเรากลายเป็นเครื่องมือที่ใครบางคน จะหยิบไปใช้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ส่วนตัว ศรัทธาของเรามันมีค่ามากนะครับ มันคือแรงพลังที่ผลักดันให้คนดีทำสิ่งดี ถ้าเรายกศรัทธาไปวางผิดที่ผิดทาง เราอาจกำลังเติมเชื้อเพลิงให้กับความโลภมากกว่าความดี วัดยังคงเป็นสถานที่สำคัญในวิถีชีวิตคนไทย เป็นทั้งที่พึ่งทางใจ เป็นที่ชุมนุมของชุมชน แต่เราเองในฐานะพุทธศาสนิกชน ก็มีสิทธิ์และมีหน้าที่ที่จะตั้งคำถาม ตรวจสอบ และเรียกร้องความโปร่งใสจากวัดได้เช่นกัน มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะปฏิรูปวงการสงฆ์ให้ชัดเจน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่การเงินของวัดควรจะต้องตรวจสอบได้จริง ไม่ใช่ฝากไว้ในบัญชีใครคนเดียว คำถามเหล่านี้ผมไม่สามารถตอบแทนทุกคนได้หรอกครับ แต่ผมอยากให้คุณเก็บมันไปคิด และถามตัวเองต่อว่า ในยุคที่ศรัทธามันสั่งซื้อได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วมือผ่าน คิว อาร์ Code เราจะยอมเป็นผู้ซื้อศรัทธาแบบธุรกรรม หรือเราจะหันมาเป็นผู้สร้างศรัทธาที่แท้จริง ขึ้นมาในใจของเราเองกันแน่ และการฟื้นฟูศรัทธา มันไม่ได้เริ่มจากการไปสร้างโบสถ์ทองคำหรือไปบริจาคเงินก้อนโตหรอกครับ มันเริ่มจากใจของเราเอง เริ่มจากการฝึกสติภาวนา รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของเราเองก่อน เมื่อใจเราสะอาด ศรัทธาที่เรามอบให้คนอื่นก็จะสะอาดตามไปด้วย แล้วก็อย่าลืมครับ การทำบุญที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป เราสามารถลงแรง ลงเวลา ลงน้ำใจไปช่วยทำกิจกรรมในชุมชนได้ ไม่ว่าจะเป็นการแจกอาหาร การช่วยตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ การจัดโรงทานเล็กๆ การช่วยปรับภูมิทัศน์วัดให้สะอาดร่มรื่น สิ่งเหล่านี้คือบุญที่จับต้องได้จริง ๆ และทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ ถ้าอยากบริจาคเงินก็ไม่ผิดครับ แต่ลองเลือกช่องทางที่โปร่งใส เลือกหน่วยงานหรือมูลนิธิที่มีรายงานชัดเจน และที่สำคัญคืออย่าลืมสอนคนรุ่นต่อไป โดยเฉพาะเด็กๆ ให้รู้จักแยกความต่างระหว่างศรัทธากับการลงทุน สอนให้เขาเข้าใจว่า บุญไม่ได้ซื้อขายได้เหมือนของในตลาด แต่มันเกิดจากเจตนาที่ดีและการกระทำที่จริงใจ สุดท้ายนี้ผมอยากถามคุณผู้ฟังตรงๆเลยนะครับ ตอนนี้คุณยังศรัทธาอยู่ไหม คุณยังใส่บาตรอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือยังทำอยู่ ผมอยากให้คุณถามตัวเองว่า คุณทำยังไงให้มั่นใจว่าเงินหรือสิ่งของที่คุณให้ไป ถูกใช้ถูกทางจริง ๆ แต่ถ้าคำตอบคือเริ่มสงสัย ผมอยากบอกว่านั่นไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับ การสงสัยคือจุดเริ่มต้นของปัญญา คุณสามารถเริ่มได้เลยด้วยการถามสามคำถามง่าย ๆ ที่เราพูดกันไป บัญชีนี้เป็นของใคร โครงการนี้มีแผนงานชัดเจนหรือเปล่า และใครเป็นคนตรวจสอบ ผมอยากชวนคุณส่งเรื่องราวแชร์ประสบการณ์ หรือคอมเมนต์บอกเล่าให้เรารู้บ้าง คุณอาจจะเคยเจอประสบการณ์ดีๆ หรือเรื่องที่ยังค้างใจในเรื่องการทำบุญ หรืออยากให้เราเจาะลึกหัวข้อไหนต่อไปในตอนหน้าก็บอกได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินบนเส้นทางศรัทธามาด้วยกัน หากคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเส้นทางศรัทธาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดมุมมองใหม่ ๆ ที่เราจะมาพูดคุยกันต่อไป และถ้าเนื้อหาบางช่วงไม่ตรงใจใครต้องขออภัยไว้ด้วยจริง ๆ เพราะเส้นทางศรัทธาไม่ได้มีเจตนาตัดสินว่าใครผิดหรือถูก เพียงแต่อยากจะสะท้อนความจริงของเหตุการณ์ปัจจุบันให้เห็นร่วมกันเท่านั้นครับ มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะศรัทธาอย่างมีสติ สวัสดีครับ